สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Sek Food นะคะ ก็จะมาทำขนมเปียกปูนชาไทยกะทิสดกันค่ะ ก็ทำง่ายๆกันเลยนะคะ รสชาติก็จะหอมหวานนุ่มละมุนลิ้นมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มชงชาก่อนนะคะ วันนี้เราใช้ชานะคะ แบบนี้ค่ะ ยี่ห้อตามือนะคะ แบบนี้เลย เนี่ยค่ะ
เราใช้ชาทั้งหมด 6 ช้อนโต๊ะนะคะ
จากนั้นค่ะ เราก็ ผสมน้ำเปล่าน้ำร้อนนะคะ ลงไป 1 ถ้วยตวงค่ะ เราจะผสมน้ำร้อนไว้นะคะหรือว่าใครจะต้องการชาที่มีกลิ่นหอมกว่านี้ก็เพิ่ม ชาไปอีกสัก2ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ แล้วก็พักชาไว้ค่ะ ประมาณสัก 5-6 นาทีค่ะ เพิ่มความหอมให้ชามันมีกลิ่นหอมเพิ่มขึ้นค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็พักชาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมากรองด้วยถุงกาแฟค่ะ หรือว่าจะเป็นกระชอนตาถี่ก็ได้นะคะ เราก็จะได้น้ำชาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปผสมแป้งกันก่อนเลยนะคะ ค่ะขั้นต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการผสมแป้งนะคะ เราก็ใช้แป้งข้าวเจ้าค่ะอยู่ที่1ถ้วยตวงนะคะ หรือว่าชั่งกิโลก็ประมาณ100กรัมค่ะ100ถึง110กรัมนะคะ แล้วก็แป้ง มันค่ะ1ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะใส่ลงไป น้ำตาลทรายค่ะครึ่งถ้วยตวงนะคะ ความหวานเราก็สามารถ ปรับเพิ่มลดเองได้นะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวค่ะ100กรัมค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ลองชิมดูก่อนค่ะ ว่าเราต้องการความหวานประมาณไหนนะคะ เกลือป่นค่ะครึ่งช้อนชาค่ะ กะทิค่ะ1ถ้วยตวงนะคะ ก็ค่อยๆผสมลงไปนะคะอย่าเพิ่งผสมหมดนะรอให้แป้งมันละลายก่อนนะคะแล้วค่อยผสมเพิ่มเติมค่ะ เดี๋ยวนี้เราก็จะใช้ช้อนคนก่อน หรือว่าจะใช้มือนวดก็ได้นะคะเราก็ล้างมือให้สะอาดค่ะนวดก็ได้นะคะแล้วแต่ชอบเลยค่ะ แล้วก็ใส่กะทิที่เหลือให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ใช้ตะกร้อค่ะ ตีให้แป้งมันละลายให้หมดนะคะ พอแป้งละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำปูนใสลงไปค่ะ อยู่ที่3ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็ใส่ให้หมดเลย คนให้มันเข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ น้ำชานะคะลงไป1ถ้วยตวงค่ะที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย คนให้มันเข้ากันค่ะ สีสวยมากเลยน่ากินมากๆเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปกรองอีกรอบค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็นำมากรองด้วยกระชอนตาถี่ค่ะ แบบนี้นะ เราก็จะกรองเผื่อว่าจะมีเศษแป้งยังหลงเหลืออยู่นะคะที่ ยังไม่ละลายแบบนี้นะคะ จะได้เอาออกไป โอเคเสร็จแล้วเราก็จะนำไปกรวนค่ะให้สุกเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะนำไปกวนได้เลยค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็นำเปียกปูนของเราค่ะมากวนค่ะ ช่วงแรกนะคะเราก็จะกวนด้วยไฟกลางค่ะพอแป้งมันเริ่มข้นขึ้นแป้งมาจับตัวแล้วก็ค่อยหรี่เป็นไฟอ่อนนะคะ กวนจนกว่าขนมของเราจะสุกเลยค่ะ ค่ะตอนนี้แป้งของเราก็จะเริ่มข้นขึ้นนะคะจะเริ่มเป็นก้อนแบบนี้แล้วอันนี้เราก็จะหรี่เป็นไฟอ่อนเลยนะคะแล้วก็กวนต่อไปจนกว่าขนมของเราจะสุกนะคะเวลากวนนะคะกวนให้ถึงก้นหม้อนะคะขนมของเราจะได้ไม่ไหม้ติดก้นหม้อได้ค่ะ แล้วก็กวนแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าขนมเราจะสุกนะคะขนมสุกก็คือ ขนมมันจะเนียนแล้วก็มีความเงานะคะเงาและใสนะคะ โอเคค่ะตอนนี้นะคะเปียกปูนชาไทยของเราก็สุกเรียบร้อยค่ะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้สุกเรียบร้อยแล้วแป้งก็จะเงาใสแบบนี้นะคะแบบเนี้ยโอเคก็ใช้ได้แล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะปิดไฟเลยนะคะแล้วก็จะไปทำกะทิราดกันต่อเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาทำตัวน้ำกะทิราดนะคะเราก็ใช้กะทิค่ะอยู่ที่2ถ้วยตวงค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้านะคะอยู่ที่1ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือป่นค่ะ1ช้อนชาหรือว่า1ช้อนชาครึ่งก็ได้นะคะลองชิมดูก่อนถ้าเกิดว่าไม่เค็มค่อยเพิ่มเติมได้ค่ะ ความเค็มก็แล้วแต่เราเลยนะคะบางคนก็ชอบเค็มมากเค็มน้อยนะคะ คนแป้งและเกลือให้ละลายให้หมดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปตั้งไฟต้มกะทิให้เดือดค่ะ นำกะทิค่ะ มาตั้งไฟนะต้มให้กะทิเดือดเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ โอเคค่ะ พอกะทิเราเดือดประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็พักไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปคั่วงากันค่ะ ไว้สำหรับโรยหน้าตัวเปียกปูนของเรานะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาคั่วงาค่ะ ก็ใช้งาดำหรือว่างาขาวก็ได้นะคะ ปริมาณตามชอบค่ะ ประมาณนี้เราก็พอละโอเค เราไม่ได้ทำเยอะก็ประมาณนี้พอค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะในการคั่วค่ะ คั่วจนกว่างาเราจะสุกแล้วจะมีกลิ่นหอมนะคะ
ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำขนมเปียกปูนของเราค่ะมาใส่ถ้วยค่ะ ถ้วยที่เราใช้นะคะขนาด 5 ออนซ์ค่ะ เราก็ใส่ประมาณครึ่งถ้วยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ สูตรนี้นะคะเราทำทั้งหมดได้ 13 ถ้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็นำมาใส่กะทิค่ะ ปริมาณตามชอบเลยค่ะ และโรยด้วยงาคั่วนะคะ ปริมาณตามชอบค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ เปียกปูนชาไทยกะทิสดค่ะ ก็ทำง่ายๆกันเลย เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ